สวัสดีครับ วันนี้ลึงลังแคมปิ้งจะพาไปแคมปิ้งกันที่จังหวัดพัทลุงนะครับ เราจะไปกันที่ตำบลเขาคราม อำเภอศรีนครินทร์นะครับ
ทางเข้าจะเข้าทางในดงบอนคาเฟ่ ขับเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเจอถนนที่มีน้ำไหลผ่าน ซึ่งมีด้วยกัน2จุด น้ำใสน่าเล่นน้ำมากเลยครับ ถึงแล้วสวนพ่อสวนแม่แคมปิ้งบ้านเขาคราม เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันก่อนนะครับ เริ่มทยอยขนของกันก่อนนะครับ ของเยอะมากเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่ สวนพ่อสวนแม่แคมปิ้ง
ไปค่ะ เดี๋ยวไปที่พักกันนะคะ
โอ้โห ลึงลังจังเลย <laughs>
รอบที่ 3แล้วค่ะ
จุดที่เรากางเต็นท์ ค่อนข้างไกลสักหน่อยนะครับ เส้นทางก็จะลงขึ้น ก็จะชันประมาณหนึ่งครับผม อันนี้เป็น ภาพทางลงนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ฝามือ ถัดออกไปก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ เหมือนโฮมสเตย์ของเจ้าของแคมป์นะครับ อันนี้ขน 2-3 เที่ยวแล้วนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วครับ แนะนำอย่าพาอุปกรณ์มาเยอะนะครับ
ไปค่ะ ไปที่พักกัน
ตรงนี้เป็นวิวข้างล่าง ซึ่งมีเต็นท์ให้เช่า2หลัง อยู่ติดแม่น้ำเช่นกัน ได้เวลากางเต็นท์กันแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสอง เต็นท์ที่เราใช้ตัวนี้เป็นเต็นท์ของสนามเดินป่านะครับ นอนได้ประมาณ 3-4 คน เต็นท์ตัวนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ กันลมกันฝนกันน้ำค้าง เราเคยเอาไปกางทางภาคเหนือ ถือว่าโอเคครับ ไม่มีหยดน้ำค้างในเต็นท์ครับ ถือว่ากันหนาวได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะมากางเต็นท์ในช่วงหน้าร้อน แต่บรรยากาศที่นี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ เต็มไปหมดเลยครับ ไม่ร้อนครับ บรรยากาศร่มรื่น ชุ่มชื่นครับ มีลำธาร ตรงที่ผมกางเต็นท์นะครับ ทั้งซ้ายมือและขวามือ ที่นี่เขาจะมีอุปกรณ์ไว้ให้เยอะนะครับ ทั้งไฟชีต โต๊ะ เก้าอี้ เตาปิ้งย่าง เราไม่จำเป็นต้องขนอุปกรณ์มาเยอะครับ ข้างหลังก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เสร็จแล้วครับ เต็นท์ที่เรากางเป็นยังไงครับ น่านอนไหมครับ ตรงนี้เป็นบรรยากาศที่เราจะทำ ปิ้งย่างกันคืนนี้ อยู่ติดกับลำธารข้างหน้าเลยนะครับ วิวสวยมาก อันนี้เดินลงมาสำรวจข้างล่าง ตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำ น้ำใสไหลเย็น น่าอาบมากเลยครับ เราจะพาเดินชมรอบแคมป์กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานทางข้ามลำธารที่จะขึ้นไปเต็นท์ของเรานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ที่นี่จะใช้ไฟจากแสงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เครื่องปั่นไฟ กลางวันไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เครื่องปั่นไฟจะติดประมาณ 6 โมงเย็น ดับประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ข้างหน้าที่เห็นก็จะเป็นเต็นท์ให้เช่าของทางแคมป์นะครับ ราคาตกหลังละ 1,200 บาท ถ้าใครไม่ชอบขนของขึ้นลงแบบผมใช้บริการทางแคมป์ได้นะครับ ส่วนค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาทต่อคืน เด็กต่ำกว่าอายุ 8 ขวบฟรีนะครับ สามารถนำอาหารมาทำปิ้งย่างได้ หรือจะสั่งหมูกระทะก็ได้นะครับ แต่ต้องสั่งล่วงหน้านะ ตอนเช้าก็จะมีกาแฟสดอาหารเช้าสำหรับคนที่มากางเต็นท์สามารถสั่งอาหารเช้าได้นะครับ แต่ต้องสั่งล่วงหน้า เดินชมวิวทิวทัศน์รอบๆนะครับ เป็นลำธารที่ไหลมาจากภูเขาด้านบนนะครับ มาที่นี่ก็พลาดไม่ได้ที่จะลงเล่นน้ำ โอ้น้ำที่นี่เย็นมาก ในนี้ก็จะมีปลาหวดนะครับ แบบเขาเลี้ยงอนุรักษ์ไว้ครับ ปลาหวดนี่ราคาแพงนะครับ จะอยู่ตามน้ำตก ก็เคยกินไอเนี่ยครับ ไอ แกงไตปลาพุงปลาหวด อร่อยดีครับ โอ้แบบน้ำเย็นจริงๆครับ <laughs> หน้าร้อนอย่างนี้มาคลายร้อนกันนะครับ ที่ สวนพ่อสวนแม่แคมปิ้ง พอตกเย็นเราก็เนี่ยแหละครับ เริ่มทำอาหารปิ้งย่างสไตล์ของเราครับ ก็กับข้าวก็ซื้อมาเองครับ
อร่อยไหมกุ๊กไก่
หรือจะสั่งหมูกระทะทางแคมป์ก็ได้นะครับ แต่ ต้องจองล่วงหน้า เพราะว่าเขาจะได้เตรียมไว้ให้เราครับ อันนี้ผมก็ซื้อกับข้าวมาจาก ข้างนอกครับ เอามาปิ้งย่างกินกัน อันนี้เป็นบรรยากาศ ยามค่ำคืน ผมก็ถ่ายให้ดูนะครับว่า บรรยากาศยามค่ำคืนเงียบสงบ สวยเย็นสบายขนาดไหนครับ อันนี้เครื่องปั่นไฟติดแล้วนะครับ สามารถชาร์จมือถือ อะไรได้ครับ แต่สัญญาณไม่ค่อยมี สักเท่าไหร่นะครับ ต้องหา บางจุดนะครับที่มีสัญญาณ อันนี้เป็นเต็นท์ที่ทางแคมป์เขาให้เช่าครับ เป็นไงครับ ไฟสวยไหมครับ ตรงนี้เป็น ห้องเก็บของ ก็ สวยดีครับ ข้างหน้าก็เป็นเต็นท์ วันนี้มีลูกค้า ท่านอื่นมาพักด้วยครับ2หลัง
ส่วนผมจะอยู่ข้างบนไกลๆนะครับ บรรยากาศดีมาก
เราออกจากแคมป์ก็ประมาณเที่ยงครับ ก็เลยจะไปหาอาหารบ้านๆกิน ชื่อ ร้าน 49 อยู่อำเภอควนขนุน ก่อนถึงหาดใต้โหนดให้เลี้ยวซ้ายเข้ามา 1.5 กิโลเมตร ร้านอยู่ไม่ไกลถนนใหญ่ครับ แวะเข้ามาทานกันได้ ราคาไม่แพง ใกล้ๆร้านอาหารก็จะมีคาเฟ่สไตล์แคมปิ้ง อาหารบ้านๆอร่อยมาก ร้านหยุดทุกวันพุธ เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่ม บรรยากาศดีมาก